สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาจัดอันดับตัวละครหรือ tier list นั่นเองนะครับซึ่งผ่านมาประมาณ 2-3 เดือนได้เนาะที่ผมไม่ได้จัด tier list นะครับซึ่งมีตัวละครใหม่มาประมาณสัก7ตัวแล้วนะครับต้องเริ่มต้นมาตอนนั้นก็คือชิโนบุใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะมีมูจิโร่จนถึงทันจูโร่นะซึ่งเป็นตัว support ที่ดีที่สุดนะเรามาดูกันนะครับว่าอันดับไหนเป็นยังไงบ้างนะตัวละครไหนเป็นยังไงอยู่จัด tier list ยังไงบ้างนะครับสำหรับผมเองต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า tier list นี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะแล้วผมก็คิดว่านะ tier list ที่ผมจัดเนี่ยเป็น tier list ที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้นะเพราะว่าผม เล่นตัวละครพวกนี้มาแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับก็ ลองมาดูกันครับว่า tier list ของเพื่อนกับของผมเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอะนะบางตัวยังไม่ได้เล่นแบบเต็มที่นะอย่างเช่นเซนิสึนะแต่ผมอะเซนิสึใหม่กับทันจูโร่นะแต่ผมรู้ว่านะฮะมันเป็นยังไงแล้วเล่นแบบไหนนะแล้วก็มีความสามารถที่เหมาะกับ tier นั้นที่ผมจัดหรือเปล่านะฮะก็เรามาดูกันนะฮะแต่ว่าผมขอบอกตรงนี้นิดนึงนะว่าตั้งแต่อันดับB C เนี่ยผมจะไม่บอกละเอียดมากนะผมจับใส่นะแต่ว่าถ้า A เป็นต้นไปเนี่ยผมจะบอกรายละเอียดความสามารถคร่าวๆนะว่าตัวนี้เนี่ยทำไมผมถึง เลือกนะ <coughs> ที่จะจัดอยู่ในส่วนของ ระดับนะมันจะมี C B A S S บวกแล้วก็เริ่มต้นระดับใหม่นะเป็นระดับ God นะที่ควรมีนะมากๆเลยนะสำหรับ patch นี้นะ patch ปัจจุบันนี้นะก็เรามาดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถยังไงนะเริ่มต้นมาจากในส่วนของ A เป็นต้นไปเลยกันนะก็คือB กับ C เนี่ยผมก็ขอไม่พูดนะว่าความสามารถมีอะไรบ้างนะฮะโอเคครับก็นะมาดู ส่วนของ C นะก็ คล้ายๆเดิมนะผมก็จะเลือกเนี้ยก็คือ ซาบิโตะนะซาบิโตะนะตัวนี้นะก็มาอยู่ใน C นะเหมือนเดิมนะแล้วก็ เนี่ยตัวนี้นะฮะแล้วก็ ทันจิโร่นะครับซากอนจิและทันจิโร่นะ ก็จะอยู่ใน C นะครับ แล้วก็ดาคินะดาคิผมขาวนะฮะแล้วก็ เนี่ยอิโนสุเกะนะจริงๆอิโนสุเกะเนี่ยผมอะ รู้สึกแบบตะแม่งตะแม่งนะเพราะว่า ตัวอิโนสุเกะเนี่ยมันไม่มีตัวที่โหดๆมาเลยนะมีแต่แบบตัวแบบระดับ C นะอย่างนี้นะผมว่าคิดว่าอนาคตมันควรที่จะมีระดับ S บวกหรือ God แล้วมาแล้วนะครับเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยจะเก่งถูกไหมฮะโอเคผมก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะ C ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเริ่มเยอะแล้วเพราะว่า ความสามารถมันเริ่ม drop ลงนะฮะ C ใช่ไหมมีไหมเนาะมีไหมเนาะ อ่ะจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ตอนแรกมันอยู่ระดับ B หรือ A มั้งผมไม่แน่ใจน่าจะระดับ B เนาะแต่มันตกมาเรื่อยๆนะเพราะว่า patch เนี่ยมันเริ่มมาเรื่อยๆนะแล้วตัวที่ เหมือนกับตอนนั้นอยู่ A หรือ B หรือ S เนี่ยอาจจะตกลงมานะก็มาลงมาเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้นะครับ เนี่ยก็ตกมาเยอะเหมือนกันนะตกอันดับมานะมาอยู่อันดับต่ำสุดนะไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะครับนะตอนนี้นะ แต่ว่าเซิร์ฟตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเล่นบ้างนะแต่ผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเริ่ม patch นะตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตก meta แบบลงมาสุดๆไปแล้วนะฮะ ใส่ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกันนะฮะก็นะ มันเริ่มตกมาเยอะจริงๆนะสำหรับ ตัวนะตัวละครนะตัวละครพวกนี้นะแต่ ยังไงก็แล้วแต่นะก็ ผมเรียกว่าอะไร ก็ยังมีตัวโหดอยู่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามีตัวไหนที่ยังติด meta อยู่นะให้ตัวแรกๆมาเลยนะอ่ะโอเคก็ระดับ C อ่ะผมก็ประมาณนี้นะที่ระดับ C นะที่จะมีก็มีประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะมีประมาณ9ตัวนะที่อยู่ในระดับ C นะฮะอ่ะต่อมานะในระดับ B นะว่ามีอะไรบ้างนะตัวแรกเลยนะผมก็จริงๆเนี่ยผมอยากให้ลุยเนี่ยไประดับ C ด้วยซ้ำนะแต่ก็นะ อยู่ระดับ B ก็มันก็ยังเป็นตัวที่ดีอยู่นะฮิลดีแล้วมันก็ถึกอยู่นะถึกอยู่พอสมควรนะ พอใช้ได้นะพอใช้ได้นะนี่ก็เหมือนกันครับในส่วนของกิยูเนี่ยนะ มันก็ตีแรงนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องตายก่อนนะเผลอๆมันตายก่อนด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสายฆาตกรนะซึ่งนะครับ สายฆาตกรให้ตัวบางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตายไปก่อนเพื่อนที่เพื่อนจะตายด้วยนะฮะ ก็แต่จริงๆตัวเนี่ยทาคิรูตัวนี้จริงๆมันก็ดีนะมันใบ้นะแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วนะก็อยู่ในระดับ B ไปนะก็นะก็ประมาณนี้นะ เซนิสึนะ เซนิสึตอนนี้ก็ไปอยู่ระดับ B แล้วนะณปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะเซนิสึนะสำหรับ เซิร์ฟต้นๆเนี่ยแทบไม่มีใครเล่นนะนอกจากที่จะเอามาตีในส่วนของเสาหลักหรือว่า ตีในทีมรองนะแต่ทีมหลักน่าจะไม่มีใครเล่นแล้วนะแล้วก็มาอยู่ในส่วนของ นี่ฮะมิซูริก็โหดนะแต่ว่าตอนแรกจริงๆผมให้ A เนาะแต่ตอนนี้ตกมาแล้วนะเป็น B เป็น A เป็น B เป็น B แล้วนะเป็น B ไปแล้วนะ แล้วนี่ฮะ พระเอกของเรานะฮะ คือผมต้องบอกนะมันก็เก่งนะมันก็เก่งในส่วนของทันจิโร่มันก็เก่งอยู่นะแต่ว่านะทันจิโร่ตัวนี้เนี่ยมันดันไปตีตัวที่ SP เนี่ยมากที่สุดนะซึ่งนะณปัจจุบันเนี่ยตัวที่ SP มากที่สุดตอนนี้นะที่ meta เล่นๆกันคือมิสซิแนวหน้านะซึ่งถึกมากๆนะตีครั้งเดียวไม่ตายแน่ๆนะถึงแม้มันยังอมตะอยู่นะ1 turn ก็จริงอยู่นะแต่ตีไปนะ มีถ้าหากว่าทันจิโร่ตัวนี้เนี่ยถ้าหากตีศัตรูตายปุ๊บมันก็จะ buff อมตะ1ทีใช่ไหมครับแต่ข้อเสียของมันเนี่ยที่ร้ายแรงนั่นก็คือมันตีตัว SP ที่มากที่สุดเงี้ยมันไม่สามารถ ตีตัวมิสซิริหรือว่าตัวถึกๆได้นะให้ตายในทีเดียวได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าเสียดายนะสำหรับ ทันจิโร่นะที่ไม่ได้ติด A S S บวกนะฮะก็ตกลงมานะตกมาโคตรภาพเลยนะ ต่อมานะก็จะเป็นตัว เนี่ย เทนเงินธรรมดานะก็ตกมาอยู่ที่ B นะที่ B นะฮะ โอเคครับผมคิดว่านะอันดับ B เนี่ยก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ระดับ B นะแล้วเราสงสัยนะเอ๊ะ ทำไมเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวเนซึโกะเนี่ยทำไมถึงระดับ A นะ เพราะอะไรฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมให้ขึ้น มาจาก ตอนแรกผมคิดระดับ B เนาะตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นตัว sup ที่ดีทีเดียวนะคล้ายๆกับทันจูโร่นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันเพิ่มในส่วนของโจมตี 20% นะเพื่อนๆแล้วถ้าตัวอื่นตายเนี่ยมันจะเพิ่ม Attack นะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยนะมันใช้ในการตีบอสนะตีบอสได้ดีนะสำหรับตัวนี้นะผมมาลองใช้แล้วนะผมสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะสำหรับเนสโกะตัวนี้นะมันเป็นตัวที่แบบ คนมองข้ามนะแต่ว่ามันมีในส่วนของ support นะอย่างเช่นใครที่ยังตี บอสได้แบบเขาเรียกนะบอสได้แบบไม่ damage ไม่แรงนะเพิ่มตัวนี้ไปนะให้มันถ้าไม่ตายใน turn แรกนะก็จะช่วยเพิ่ม Attack นะ 20% นะครับในส่วนนี้นะ ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของ ดาคินะดาคิผมขาวนะจริงๆดาคิผมขาวเนี่ย damage รุนแรงก็จริงนะแล้วก็มีในส่วนของ stun ด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่ม drop ลงไปนะเริ่ม drop ลงไปนะแต่ว่าเพื่อนสามารถที่จะใช้ในส่วนของตีบอสตีเสาหลักได้นะครับในส่วนนี้ในส่วนของดาบิผมขาวนะฮะต่อมานะนี่ก็เป็นนี่เริ่มต้นนะที่ผมยังแบบ ยังคิดอยู่นะเนี่ยสองตัวนี้นะผมรวบกันเลยแล้วกันนะสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีนะเป็นตัวที่ดีนะสำหรับตัวนี้ตัวที่เป็นแนวหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะเคาน์เตอร์นะสมมติตัวตี1ตัวนะมันก็จะกวาดนะแถวหน้าทั้ง3ตัวนะกวาดกวาดกวาดไปนะเป็นตัวที่ดีในเริ่มต้นนะฮะในส่วนนี้นะอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเผานะก็จะดีในตอนช่วงแรกๆนะผมก็ยังคิดว่า2ตัวนี้มันยังใช้งานได้อยู่นะครับก็อยู่ในระดับ A นั่นเองนะครับต่อมานะก็เป็นในส่วนของ กิวทาโร่นะกิวทาโร่ตัวนี้นะก็ดีนะมันก็เป็นตัวที่ทำให้เขาเรียกอะไร ทำให้ติดนะติดสถานะมึนงงนะก็ถือเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ ต่อมานะต่อมา เลือกยากแล้วสิมีแต่ตัวที่ผมคิดว่าเก่งทีเดียวนะในส่วนนี้นะ แต่ผมต้องจัดใจตัวหนึ่งนะที่คิดว่าจะต้องอยู่ในระดับ A นะก็คือเนี่ยตัวนี้นั่นเองนะตัวอากาสะปีศาจนะ meta มาซะนานนะตั้งแต่เริ่มต้นของเกมนะก็คืออาทิตย์ที่8เนี่ยนะเป็นต้นมานะจนถึงชิโนบุเนี่ยณตอนนี้ก็ยังพอมีคนเล่นอยู่นะเพราะว่ามัน สะสมพลังโจมตีมาแล้วก็สะท้อนกลับให้กับ อีกฝ่ายนะทั้งหมดนะเป็น damage ที่รุนแรงมากเลยนะครับสำหรับอากาสะปีศาจนะแต่ก็อยู่ในระดับ A นะยังไม่ได้ถ้าเทียบกับตัวใหม่ๆแล้วเนี่ยผมคิดว่านะก็ยังอยู่ในระดับ A อยู่นะยังไม่สามารถที่จะไประดับ S S บวกหรือ God ได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะก็จะเป็นส่วนของ มูจิโร่นะมูจิโร่นะมูจิโร่ตัวนี้นะครับก็ทำไมผมอยู่ในระดับ A นะสำหรับมูจิโร่ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ดีอยู่นะสำหรับในส่วนของ จัดการนะในส่วนของ heal ตัว heal นะเพราะว่ามันตัดเลือดนะแล้วอีกทั้งเนี่ยตัวมันเองเนี่ยก็มีในส่วนของ barrier ตัวเองนะทำให้มันถึกขึ้นนะสามารถที่จะใช้ในการ แทงได้นะครับในส่วนของมูจิโร่นะครับในส่วนนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะที่ ระดับ A เป็นตัวสุดท้ายนะก็คือชิโนบุนะชิโนบุนะชิโนบุเก่านะในส่วนนี้นะเพราะว่าอะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับชิโนบุตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะสำหรับการตีบอสใช่ไหมตีบอสนะตีบอสตีการเดินทางเนี่ยมันสามารถ heal ได้ทันทีนะเหมือนกับ heal ตอน สมมติทำให้ตายปุ๊บนะ heal เลยนะ heal เพื่อนสอง ทีมเพื่อนทั้งหมดนะแล้วก็ท้าย turn ก็ heal อีกนะ heal แล้ว heal อีก heal แล้วอีกนะสำหรับตัวนี้นะแต่ว่ามันอยู่ในระดับ A นะในส่วนของ tier list ของผมนะอันนี้ดีกว่า tier list ของผมนะมันอยู่ในระดับ A นะในความคิดของผมนะ ต่อมา เข้าสู่ในระดับ S นะระดับ S มีตัวอะไรบ้างนะครับ1ก็คือในส่วนของเนี่ย ทามาโยะนะทามาโยะนะผมยกให้เป็นระดับ S นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของลดเกรดไม้ตายนะลดเกรดไม้ตายของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะอีกทั้งเนี่ยยังมีในส่วนของเกราะนะเกราะให้เพื่อนถึกขึ้นนะแต่ณปัจจุบันนี้นะมีในส่วนของตัวใหม่ๆมากมายนะทำให้ทามาโยะเนี่ยอยู่ในระดับ S นั่นเองนะอ๋อก็ตกลงมาค่อนข้างฮวบฮาบนะในส่วนนี้นะ ตัวต่อมานะที่ผมจะ เป็นระดับ S นะก็จะเป็นในส่วนของ เทนเงินเสียงนะเทนเงินเสียงนะตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า damage สูงมากๆนะแต่ว่ามันต้องเขาเรียกนะมันต้องเหมือนกับเก็บ stat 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 ไปเรื่อยนะหลาย turn หลาย turn หลาย turn นะกว่าที่มันจะทำ damage ได้รุนแรงนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะใช้ในการแล้วใช้ในการตีบอสนะตีบอสเป็นหลักนะสำหรับเทนเงินเสียงนะครับสำหรับตัวผมเองนะต่อมานะเป็นตัวไหนนะก็จะเป็นในส่วนของ เกียวเมนะเกียวเมตัวนี้นะเกียวเมตัวนี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะมันก็จะมีในส่วนของยั่วยุนะครับที่ทำให้ศัตรูเนี่ยนะ ติดนะติดสถานะยั่วยุนะซึ่งไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะใช้แต่แบบตีธรรมดาได้อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกียวเมเนี่ยก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมคิดว่านะเป็นตัวที่ ป้องกันเพื่อนได้ดีด้วยนะครับเพิ่มในส่วนของป้องกัน critical หรือว่าป้องกันแล้วยั่วยุให้ตีกับตัวเองเนี่ยก็ถือเป็นตัวดีนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับ S อยู่นะฮะ ตัวต่อมานะก็ไม่เป็นเกโกะนะเกโกะนะตอนนี้นะเกโกะตอนแรกก็อยู่ในระดับ S เนาะก็ตอนนี้ก็อยู่ใน S เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกโกะเนี่ยก็ยังมีความสามารถที่ดีอยู่นะก็คือเพิ่มเกรดไม้ตายถ้าหากตีปกติเนี่ยเพิ่มเกรดถ้าไม่ตายถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าหากว่า มีท่าไม่ตายปุ๊บนะก็จะลดความเร็วของศัตรู50นะครับสำหรับเกโกะเนี่ยแล้วก็ถ้าไม่ตายเขาเนี่ยจะมีเพิ่มเลือดนะเพิ่มเลือดของตัวเองนะเพิ่มเลือดของตัวของเองให้กับเพื่อนๆทั้งหมดนะ 50% ของเลือดนะอย่างเช่นเกโกะเนี่ย10 ล้านนะครึ่งหนึ่งก็คือ5 ล้านนะเขาจะเอาเกาะเนี้ยไปให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะก็คือเป็นพวกที่รักเพื่อนนะก็จะเพิ่มในส่วนของเลือดและทำให้เพื่อนๆถึกขึ้นนั่นเองนะฮะตัวต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของ ก็เลือกยากนะเลือกยากทีเดียวนะสำหรับ ตัว S นะมันเริ่มหมดแล้วนะสำหรับ S นะ สำหรับตัวที่ผมจะเลือกนี่นะก็จะเป็น เนี่ยขอเป็นในส่วนของ มูจิโร่ใหม่นะมูจิโร่ใหม่เนี่ยนะจะเป็นตัวที่ สำหรับตีบอสนะมันเป็นเฉพาะนะเจาะจงนะตีบอสดีนะตีบอสดีในส่วนนี้นะแต่มันก็ ตีในส่วนของทีมก็ดีนะแต่ว่าทีมณตอนนี้ก็ยังไม่ดีพอนะที่จะตีในส่วนของ PVP นะก็ยังไม่ครอบคลุมพอสำหรับผมนะก็อยู่ในระดับ S นะฮะตรงนี้เลยนะครับ ตัวต่อมานะที่ผมคิดไว้นะว่าจะเป็นระดับ S คิดว่าเป็นตัวสุดท้ายนะสุดท้ายที่อยู่ในระดับ S นะ ตัวอื่นเนี่ยโหดโหดนะโหดจริงๆนะที่ผมเหลือไว้อยู่เนี่ยเป็นตัวที่ใหม่ๆแล้วก็โหดมากๆเลยนะครับ ก็ระดับ S เนี่ยก็ต้องตัดใจนะ มาอยู่ในระดับ S ก็คือชิโนบุนะชิโนบุใหม่นะต้องถอกเลยนะชิโนบุใหม่ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่ม barrier ป้องกันนะหรือว่าเกาะเหมือนกับให้เพื่อนๆ10 ชั้นนะเพื่อแล้วก็10 ชั้นเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ ลดนะลดเกาะนะลดการโจมตีลดเกาะนะลดเหมือนกับเขาเรียกนะ ทำแบบเพิ่มเกาะเนี่ยเพิ่มเกาะให้กับเพื่อนๆในทีมนะให้ถึกขึ้นนะ 35% นะอีกทั้งเนี่ยเวลาตีนะเวลาตีเนี่ยจะมีพิษนะให้กับแถวหลังนะติดน่าจะ 100% นะเพื่อนๆนะสำหรับชิโนบุตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิโนบุตัวนี้ก็อยู่ในระดับ S นะฮะเรามาดูอีก2ระดับนะที่ผมนะจะมาจัดนะไม่รู้ว่าที่ผ่านมา C ถึง S เนี่ยตรงใจเพื่อนมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมขอ ย้ำนิดนึงนะว่า tier list อันนี้เนี่ยนะเป็น tier list ที่ผมอะนะจัดขึ้นมาโดยความที่ผมเล่นนะแล้วก็เหมือนกับผมอะคิดแล้วนะคิดไม่เป็นอย่างดีนะว่าผมแบบเหมือนกับอ่านความละเอียดตัวละครแล้วก็มารีวิวต่างๆนะแล้วก็เล่นในทีมจัดทีมนะแล้วก็เล่นในส่วนของตัวที่สุดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยนะทุกอย่างนะผมอะคิดมาอย่างดีแล้วนะแล้วก็สิ่งที่ผมบอกตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะก็รวมไปทั้งก็คือไม่ว่าจะartifact เครื่องรางหรือว่า rune หรือว่าอะไรแล้วแต่นะผมเหมือนกับ ใส่จัดเต็มนะเหมือนกับมีพวกนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะณปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของอาวุธประจำตัวนะเริ่มต้นมาจากอากาศะไฟนะก็เรื่อยๆมาจนถึงทันจูโร่นะซึ่งนะพวกที่มีอาวุธประจำตัวนะก็จะ มีความสามารถที่ดีแบบก้าวกระโดดกว่าตัวที่ไม่มีอาวุธประจำตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยผมก็จะบอกได้เลยนะเป็นตัวที่ดีมากๆนะแต่ว่าระดับไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับในระดับ S บวกเนี่ยนะก็จะมีแน่นอนนะแต่ว่าเรามาดูลุ้นกันนิดนึงนะสำหรับระดับ God นะว่าจะเป็นตัวไหนนะเพื่อนๆอาจจะคิดแล้วนะมันต้องตัวนี้แน่ๆเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับ S บวกนะ S บวกเนี่ย จริงๆเนี่ยผมตอนแรกเนี่ยผมอ่ะจะเอาคิดว่าจะเอาในส่วนของซาเนมิเนี่ยไปอยู่ใน S ด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันตัวบางนะแต่ว่า damage ของ ซาเนมิเนี่ยมันยังรุนแรงอยู่นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังอยู่ในระดับ S บวกนะ3ทหารเสือนะจำได้ไหม3ทหารเสือที่มันอยู่ S บวกแค่3ตัวนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆมาอยู่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับ S บวกนะต่อมานะก็คือในส่วนตรง อากาศไฟนะอากาศไฟนะก็อยู่ใน S บวกนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะมีความเร็วที่สูงนะแล้วก็ damage ที่รุนแรงมากๆนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงแน่นอนครับ ต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยนะ ปวดหัวนะกับตัวในส่วนของอากาศะไฟมากๆเลยนะเพราะว่าอากาศะไฟเนี่ย ทำให้มึนงงแบบแทบจะ 100% นะต่อยปุ๊บนะมึนงงนะแถมถ้ามึนงงเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทำให้อากาศะไฟเร็วขึ้นนะแล้วก็เพิ่ม damage ในส่วนของ stun หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะสำหรับอากาศะไฟนะแล้วก็เกจศัตรูยิ่งมีเยอะเนี่ยยิ่งทำให้อากาศะไฟต่อยแรงขึ้นอีกนะ ครบเครื่องนะสำหรับในอากาศะไฟนะก็ แน่นอนครับก็คือเหมาะสมในระดับ S บวกนะแต่ยังไม่ถึง God นะยังไม่ถึง God นะเพื่อนๆนะตัวต่อมานะก็เป็นเทนงูนะ เทนงูมานะ เทนงูเนี่ยนะแน่นอนก็อยู่ในระดับ S บวกเหมือนเดิมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยครบเครื่องนะผมว่าเป็นตัวครบเครื่องแล้วก็มันถึกด้วยนะ ถ้าหากว่าเลื่อนใส่แฟชั่นนะมันก็จะมีในส่วนของดูดเลื่อนทำให้ถึกขึ้นไปอีกนะในส่วนของเทนงูเนี่ยนะผมบอกได้เลยนะมันสามารถที่จะเพิ่มแบบถ้าไม่ตายของเขาเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage หรือ True Damage เนี่ยให้เพื่อน 20% นะอีกทั้งเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเทนงูเนี่ยตีรัวๆนะแล้วรุนแรงมากนะจนแบบอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแทบไม่ได้ตีนะอาจจะตายก่อนเพราะเทนงูนะถ้าทำเทนงูทำดีๆเนี่ย damage สูงๆเนี่ยนะจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตายใน turn แรกได้เลยนะครับสำหรับเทนงูนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทนงูเองนะเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ตีรุนแรงนะตีรุนแรงแล้วตีรัวๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตีรัวจนเบื่อนะสำหรับเทนงูนะก็อยู่ระดับ S บวกนะยังไม่ถึงขั้น God นะ ตัวต่อมานะก็จะเป็นมิซึรินะมิซึรินะมิซึริมาแล้วฮะมาเริ่มตัวใหม่เริ่มมาแล้วนะมิซึริตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยเพิ่งรีวิวไปเองนะสำหรับมิซึริแนวหน้าตัวนี้นะที่สามารถที่จะป้องกันเพื่อนๆที่เลือดน้อยที่สุด3ตัวนะเลือดน้อยที่สุดเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัว damage เนาะก็จะช่วยให้ตัว damage เนี่ยถึกยิ่งขึ้นนะอีกทั้งเนี่ยถ้ามีอุปประจำตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเลือดของมิซึริเองนะสมมติมิซึริมี10ล้านนะก็จะถ่ายเลือดของตัวเองไปอีก5ล้านนะให้กับ3ตัวที่มี SP น้อยที่สุดนะไปนะก็เพิ่มอีก5ล้านทำให้ถึกขึ้นแล้วก็รับการโจมตีของเพื่อนอีก 75% นะเพื่อนๆที่รับการคุ้มครองจากมิซึริเนี่ยก็จะโดนตีเพียงแค่ 25% เท่านั้นนะเพราะว่าถ้าหากว่าผมลองคิดเล่นๆนะถ้าหากว่า combo กับในส่วนของเกโกะเนี่ยก็จะทำให้ทีมถึกขึ้นอีกนะฮะ ตัวต่อมา มาถึงตัวต่อมานะตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าตัวไหนเนี่ยจะมาอยู่ในระดับ God นะที่ควรที่จะเปิดเป็นอย่างยิ่งนะ ต่อมานะดับ S พอแค่นี้ไหมนะฮะ ตัวต่อมาผมให้เป็นในส่วนของ เซนนิสึใหม่นะเซนนิสึใหม่นะเซนนิสึใหม่นะโอ้โหนะเพื่อนๆก็คิดว่าเอ้ยตัวนี้มันต้องอยู่ใน God หรือเปล่านะไม่ใช่นะมาอยู่ใน S บวกนั่นเองนะสำหรับเซนิสึใหม่เนี่ยแน่นอนว่ามันสามารถที่จะ kill ได้นะ kill ศัตรูได้1ตัวนะ ถ้าหากทำดีๆนะแต่ว่านะด้วยความที่ ผมคิดว่ามันตีตัวเดียวนะมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะมันยังมีตัวอื่นที่มันสามารถที่จะตีทั้งหมดได้ตายนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันยังมีตัวที่ดีกว่านะในส่วนของ เรื่องของระดับ God นะก็ถือว่าเป็นตัวต้นนะระดับที่1ของ S บวกแล้วกันนะสำหรับในส่วนของเซนิสึนะเซนิสึใหม่นะต่อมานะผมขอเรียงเลยนะสำหรับ4ตัวนี้เนี่ยอยู่ในระดับ God แน่นอนนะสำหรับ เลนปีศาจนะฮะแล้วก็คานาโอะนะฮะแล้วก็ในส่วนของ โดมะนะแล้วก็ทันจูโร่นะแล้วก็มาเรียงกันหน่อยนะผมจะเรียง4อันดับเนี้ย4อันดับนี้นะที่อยู่ในอันดับ God นะว่านะ4ตัวนี้เนี่ยนะจับตัวไหนจะอันดับที่1ของ tier list ของผมนะครับก็นะตัวแรกเลยนะที่ผมมองว่าเป็นตัวที่ปั่นป่วนนะกับตัวอื่นๆนะนั่นก็คืออะไรนะ ตัวโดมะนะตัวโดมะผมให้มาอยู่ในอันดับที่4ใน God นะ ตัวโดมะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะสำหรับโดมะเนี่ยแค่ยืนเฉยๆก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเขาเรียกอะไรแข็งไปได้เลยนะโอกาสมันเยอะมากๆนะ 35% นะยิ่งเทนงูนะตีรัวๆนะก็จะมีโอกาสที่จะโดนมากกว่าเพื่อน <laughs> ที่จะโดนแช่แข็งไปนะสำหรับเทนงูนะแล้วก็มีตัวอื่นนะต่อยปุ๊บ แข็งปั๊บต่อยปุ๊บแข็งปั๊บนะก็จะโดนในส่วนของ โดมะไปนะก็แล้วก็โทมะเนี่ยถึกมากนะตีอาจจะไม่ตายนะตีแบบจนเขาเรียกอะไรนะจน15 turn ไปแล้วก็ยังยืนอยู่นะสำหรับโดมะนะก็เหมาะสมนะสำหรับ God นะสำหรับ tier God เนี่ยในส่วนนี้นะ ลำดับต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของทันจูโร่นะทันจูโร่นะก็ผมก็บอกได้เลยนะทันจูโร่เนี่ยมันครบเครื่องนะถ้ามีทันจูโร่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีทามโยะกับเกียโกะนะเพราะว่ามันทั้งเพิ่มเกรดไม้ตายนะครับแล้วก็เพิ่ม buff โจมตีลดโจมตีศัตรูแล้วก็ทำให้ทีมถึกขึ้นนะสำหรับในส่วนของ ทันจูโร่เนี่ยก็ครอบคลุมหมดเลยนะเป็นตัว support ที่ดีที่สุดเลยนะผมบอกได้เลยฟันธงนะว่าทันจูโร่เป็นตัว support ที่ดีมากๆมากๆเลยนะมากๆเลยใน patch นี้นะ เหลือ2ตัวนะมาลุ้นกันนะว่าตัวไหนเนี่ยเป็นอันดับที่1นะฮะ ตัวต่อไปผมไม่เสียเวลานะจะเป็นเลนปีศาจนะก็เป็นที่รู้กันนะว่าตัวที่อันดับที่1ของผมนะในใจผมนั่นก็คือคานาโอะนั่นเองนะแต่เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเลนปีศาจนิดนึงนะ สำหรับเลนปีศาจตัวนี้นะครับเลนปีศาจตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นตัวที่นะคล้ายๆกับในส่วนของซาเนมินะครับแต่ว่ามันมีในส่วนของอะไรฮะของเผาไหม้นะครับแล้วก็พิษนะถ้าหากว่ามีอาวุธประจำตัวมันก็จะมีพิษพ่วงมาด้วยนะเพื่อนซึ่ง ที่สำคัญนะมันอาวุธประจำตัวเนี่ยมันกันเลยฮะกันมึนงงนะกันมึนงงนะเพื่อนๆทำให้มันอ่ะไม่สามารถที่จะโดนมึนงงได้เลยนะเพราะฉะนั้นอาคาสะนะก็ไม่สามารถต่อยนะอาคาสะไฟก็ไม่สามารถต่อยเลนปีศาจได้นะแล้วเลนปีศาจเนี่ยถึงแม้มันตายไปนะถ้ามันฝากรักไว้นะเหมือนกับฝากถ้าไม่ตายปุ๊บนะต้องมีตัวหนึ่ง2ตัว3ตัวเนี่ยตายแน่นอนนะสำหรับการที่จะโดนตีนะอันนี้ผมหมายถึงว่าทำสุดนะรูนสุดมีอาวุธประจำตัวเครื่องรางโจมตีล้วนนะแล้วก็มีเซตนะเซตชุดเซตนะ6ดาวอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วก็โคมแดงโคมแดงนะสำหรับเครื่องรางนะโคมแดงก็อาจจะได้37 34 37นะสำหรับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ rune เนี่ย สำหรับในส่วนของไม่ว่าของเจนิสของ ซานามินะแล้วก็ กับแรงปีศาจเนี่ยเหมาะสมกับในส่วนของ rune อะไรฮะ rune โจมตีแล้วก็ จุดนะจุดนะ rune โจมตี 2.4 นะครับ ต่อมานะครับผมขอพูดเลนปีศาจนิดนึงเลนปีศาจนี่เป็นตัวที่ดีมากๆแล้วจริงๆมันถึกจริงๆนะผมอ่ะตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะต้องโดน damage ทุกครั้งนะแล้วก็ตายไป 2-3 ตัวของทีมนะเป็นตัวที่แบบปั่นป่วนมากนะแต่ว่ามันมีวิธีแก้ทางนะแก้ทางได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ละคนของผมสำหรับผมเนี่ยผมจะไม่ให้มันเนี่ยเหมือนกับทำให้ตายเลยนะก็คือใช้ทามโยะใช้ซาเนมินะแล้วหรือว่าในส่วนของเฮนงูนะมันก็ลดเกรดไม้ตายของศัตรูได้ใช่ไหมครับเนี่ยมันก็ลดไปนะลดไปทำให้อาจจะใช้ไม่ได้หรือใช้ได้ก็ได้แต่ถ้าหากว่ามันมี trick นิดนึงนะการที่จะให้เหมือนโดนรับ damage ไปครับให้เลนปีศาจรับ damage ไปครับเพราะว่ามันช้าใช่ไหมครับรับ damage ไปปุ๊บมันก็จะได้เกรดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะท้าย turn เนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนลด damage เยอะเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอีกทั้งเนี่ยมันมีทันจูโร่นะที่เพิ่มในส่วนของเกรดไม้ตายอีกนะอีก 40% นะเหมือนกับที่มันเขียนมันเป็นเริ่มต้น turn เนี่ยนะมันจะเพิ่ม 40 นะเกรด 40 ยังไงผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถนะใช้ท่าไม้ตายได้นะแถมทันจูโร่เนี่ยมันก็เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีอีกนะ <laughs> นะเพิ่มพลังโจมตีทำให้เลนปีศาจแรงขึ้นไปอีกนะเพื่อนๆโอ้โหนะแรงจริงๆไม่มีทันจูโร่เนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้มีทันจูโร่มาอีกนะก็ช่วย buff นะในส่วนของเลนปีศาจได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนนี้ตัวสุดท้ายนะผมต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะสำหรับคานาโอะนะคานาโอะอันนี้นะคานาโอะผมเอาตัวใหญ่เลยกันนะสำหรับนี่นะผม The God นะ The God นะสำหรับคานาโอะ The God นี่นะผมบอกให้เลยนะตัวนี้เนี่ยทำสุดนะจะได้เห็นว่าที่ผมทำรีวิวอะไรไปนะสำหรับคานาโอะเนี่ยตีไปนะสำหรับยังไงก็แล้วแต่หลักพันล้านนะหลักพันล้านนะทำดีหลักพันล้านนะครับสำหรับคานาโอะเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะเป็นตัวที่ damage สูงนะแล้วอาวุธประจำตัวของคานาโอะเนี่ยนะมีแต่ damage ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆก็จะมีโจมตี50นะเบรกเกาะ90แล้วก็ใน True Damage นะหรือ damage ศักดิ์สิทธิ์อีก45นะแล้วลดพลังโจมตีของลดความเสียหายอีก 30% นะแล้วก็ลดไปอีกนะมันจะมี buff อะไรที่มันเยอะไปกว่านี้หรือเปล่านะผมว่าไม่มีแล้วนะณปัจจุบันนี้เอื้อประโยชน์สุดๆนะสำหรับในส่วนของคานาโอะนะคานาโอะเนี่ยต้องมีอาวุธประจำตัวนะเพื่อนผมขอเน้นย้ำนะเน้นย้ำจริงๆนะคานาโอะเลนปีศาจนะแล้วก็ทันจูโร่นะควรที่จะมีนะในส่วนของอาวุธประจำตัวนะ3ตัวนี้นะผมว่ามันควรที่จะมีนะโดมะก็ควรมีนะแต่ไม่มีก็ได้นะ <laughs> นะไม่มีก็มีก็ดีไม่มีก็ได้แต่ว่า3ตัว1อันดับ1อันดับถึงอันดับ3ของผมเนี่ยนะควรที่จะมี ในส่วนของอาวุธประจำตัวนะสำหรับคานาโอะเนี่ยมัน เป็นตัวที่นะเป็นเน้นในส่วนของเจาะเกราะนะเจาะเกราะแล้วพลังโจมตีนะทำให้ damage รุนแรงจริงๆนะสำหรับท่าไม้ตายของคานาโอะเนี่ยผมบอกได้เลยนะไม่ต้องมีสถานะอะไรมากๆมากมายนะ ตีทีเดียวจบนะฮะสำหรับเวียดนามนะก็ตีทีเดียวจบเหมือนกันนะ ตีทีเดียวจบไม่ต้องตีทีเดียวจอดเลยยิ่งได้ buff ในส่วนของคันจูโร่มาอีกนะก็ยิ่งแบบ หนักไปอีกนะแล้วก็นะถ้าหากได้ buff ในส่วนของตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะสำหรับเนสโกะนี่ผมได้ระดับ A นะอีก 20% นะก็เป็น 45% นะ ตีไปอีกนะถึกๆไปเลยนะสำหรับการตีบอสนะโหถึกไปโหไม่ใช่ถึกดิต้องแบบแรงรุนแรง damage รุนแรงมากๆนะครับเรื่องถึกเนี่ยนะแต่มันมีตัวช่วยได้นะคือนี่ฮะมิสซิรีนะก็สามารถลด damage ในส่วนตรงนี้ได้นะเพราะว่าจะรับ damage ไปนะในแบบเพื่อนๆ 75% นะตัวเองไม่มีตายแน่นอนนะสำหรับมิสซิรีใหม่นะก็สมควรนะที่จะเป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับคานาโอะนะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะผมขอ จัดทีมเพื่อนๆนิดนึงก่อนที่ผมจะจากไปนะสำหรับเรื่องของ tier list นะก็สำหรับทีมนะตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยนะมีทีมที่ผมแบบคิดในใจนะแล้วก็คิดว่ามันแบบเป็นทีมที่แบบดีมากๆนะแล้วก็สำหรับใครที่สามารถปั่นได้นะทีมเนี้ยโอเคที่สุดแล้วนะหนึ่งก็คือแน่นอนครับโดมะ1ตัวนะก็เป็นตัวที่ ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นนะถึกขึ้นนะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายแช่แข็งนะก็จะเป็นตัวที่แบบ ช่วยแบบทำให้ แข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็ทันจูโร่นะเพิ่มในส่วนของการนะ เรื่องของเขาเรียกอะไร โจมตีนะแล้วก็มิสซิรี่นะก็คือช่วยในเรื่องของการรับ damage ป้องกันศัตรูนะแล้วก็มีในส่วนของเลนปีศาจนะตรงนี้นะทำ damage ตอนท้าย turn ไปอย่างดีนะแล้วก็มีในส่วนของนี่ ผมเลือกอะไรดีนะก็จะเป็นในส่วนของเทนงูนะอีกตัวหนึ่งนะเทนงูตัวนี้นะและสุดท้ายนะก็จะเป็นคานาโอะนะนี่เนี่ยนี่ครับ6ตัวนี้นะผมบอกได้ว่าน่าเล่นน่าเล่นมากๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะก็เพื่อนๆก็อาจจะเห็น tier list ของผมไปแล้วนะก็ยังไงก็ขอฝากนะ tier list ของผมไว้ด้วยนะครับก็อาจจะตรงใจไม่ตรงใจเพื่อนบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ